กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมณัฐวิกเกอร์วันนี้เราอยู่กันในเกม Granny 3 ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน Granny 3 วันนี้ครับผม ไลฟ์ไปครับไลฟ์ไปเลย เรากลับมากัน วันที่1ครับ เข้าบ้านมาที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ใช้ไม้แงะหัวเปิดประตูเหมือนเดิม เปิดได้เลยนะ ลองไปดูข้างล่างครับ ต้องใช้คอย ไม่ทำงานนะ ดูก่อนว่าตรงไหนเราใช้อะไรบ้าง มีบางอย่างดันไว้ข้างใน อาจจะต้องใช้เบรกกับกลาสทำให้กระจกแตกครับ ใช้หมดตกใจหมด ไม่ทำงาน ไอ้เครื่องตรวจตั๋วปัญญาอ่อนเนี่ย ในห้องครับ โอเปน ต้องเข้ามาเว้ยเข้ามาทำไมครับเนี่ยอย่า ออกตั๋วได้ไหมตรงนั้น มีไม้นะครับ อาหารกระป๋องด้วย ในบ้านยายถึงมีสถานีรถไฟด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เราไปกันดีกว่าครับ ขำด้วย ไม่ต้องขำครับ เจอไม้ขีดไฟครับ เจอไม้ขีดไฟครับ Padlock key ไม่มีของว่ะ ไม่มีของเลยเฮ้ย เสียจังหวะ อะไรกันนะกันหนาครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ ออกไปไม่ได้ เดินย้อนกลับไปใช่ไหมนี่ ว่าแล้ว เฮ้ย เขาไม่มาเนาะ ยายไปไหนครับ เนี่ย นั่นไงยาย นี่คือ สโตนว่ะไม่ใช่เหรียญนะครับ ไม่ใช่เหรียญนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย บ้านอะไรวะเนี่ย ท่อนไม้ เฮ้ยบ้าว่า เฮ้ยมาอีก ไปไหนดีอะครับไปไหนดีครับ ไม่รู้แหละ ทีนี้ว่าผมต้องไปชั้น2ก่อน ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาจ้า ข้ารัก ตุ๊กตาหมี หลอกทำไมเนี่ย ปะกันแน่เลย มาแล้ว ผมว่าแล้ว ทุกรอบโต๊ะดีครับรออะไร มานี่มา มาให้ฉันตีหัว สัก 2-3 ที เซฟคี ขวาร้ายหรือซ้าย ดี โอ้โห เห็นด้วย โอ้ ห้องนี้บรรยากาศเหมือนพวกภาคแรกเลย เฮ้ย ผมลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน
Do you want to play hide and seek?
แล้วใหญ่ไม่เข้ามา เขาไม่เข้ามา เอาเป็นว่าผมลาไปก่อน แล้วผมไปศึกษาการเล่นแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกัน วันนี้ผมไปละ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วย เพื่อรอบหน้า เราจะมาเซียนกันครับ ไปละ เซียนรถไฟนะ ผมจะมาพาหนีทางเส้นรถไฟ นี้ผมไปก่อนครับ เซียนแคนเจอร์เพื่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมบ๊ายบาย ไม่ผ่าน เสียใจจัง